กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดียามเช้านะคะวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2563 นะคะ หลายๆพื้นที่เป็นยังไงบ้าง อากาศแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง สภาวะแวดล้อมสภาพจิตใจแต่ละท่านเป็นไงบ้าง วันนี้นะน้องเอกก็มาให้กำลังใจเช่นเคยนะคะ การคำนวณมีเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยจ้าวันนี้เป็นวันอังคารเนาะมีด้วยกันทั้งหมด 5 การคำนวณ มีลาวสตาร์ ฮานอย ฮานอย VIP ฮานอยพิเศษ แล้วก็ฮานอยธรรมดานะคะ ช่วงนี้เลขอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ ชื่นชอบคลิปนะคะ ทุกๆคลิปอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันเนาะ และที่สำคัญคอมเมนต์เยอะๆคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้เราก็มีคำคมอีกเหมือนเดิม นะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังพี่ๆทุกท่านอาจจะแบบว่าท้อแท้หมดกำลังใจอยู่นะเราเป็นหนึ่งกำลังใจพี่ๆทุกท่านได้ก้าวผ่านทุกๆอย่างปัญหาอุปสรรคทุกอย่างนะคะเราจะจับมือและก้าวผ่านไปด้วยกันนะคะถึงการคำนวณไม่เข้านะคะแก่กำลังใจมาล้นหลามมากเลยค่ะ ล้นเหลือเลยค่ะท่านผู้ชมได้รับแบบจุใจแล้วก็เต็มๆแน่นอนวันนี้เขาบอกว่าฝน นะแปลกเนาะมักจะตกในวันที่เราไม่ได้พกร่ม นะคะ ปัญหานะมักจะเข้ามาในวันที่เราไม่ได้เตรียมใจมาก่อนใช่ไหมคะ นะและแต่ เราต้องอดทนเถอะค่ะ บทเรียนจะทำให้เราฝ่าฟัน ฝ่าฝนไปได้แม้วันข้างหน้านะคะจะไม่มีร่มนะคะ ทุกอย่าง เราต้องผ่านไปได้นะเราเคยผ่านมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะทุกคนคงรู้แหละหนูหมายถึงอะไรเราเคยผ่านมาแล้วหนึ่งครั้งวันนี้เราต้องผ่านและก้าวผ่านไปได้นะทุกวันนี้นะกระจายไปหมดแล้วทั่วเกือบหมดแล้วนะเราต้องเป็นกำลังใจให้ตัวกับตัวเราเองต้องสร้างพลังบวกภูมิคุ้มกันที่ดีของเรานะคะคือสร้างพลังบวกให้กับเราเองเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองอย่าท้อแท้อย่าตัดปัญหาด้วยวิธีที่แบบว่า ต้องคิดก่อนทำอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าเรามีหลายๆอย่างที่เราต้องคำนึงถึงนะคะนึกถึงมากๆก่อนที่เราทำอะไรไปก็แล้วแต่นะพี่ๆทุกท่านอยากให้พี่ๆทุกท่านมีสตินะคะในการทำอะไรก็ทุกครั้งนะคะต้องผ่า และฝ่าฟันไปได้แน่นอนนะน้องเอ๋กับน้องบูมเป็นกำลังใจพี่ทุกคน เราก็เช่นเดิมเราก็ไม่ได้ไปออกไปไหนเหมือนกันค่ะอยู่บ้าน นะอยู่บ้านเหมือนกัน นะคะไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยประมาณเป็นอาทิตย์ละก็อยู่แต่บ้านนี่แหละค่ะ เนาะก็สู้ๆกันไปนะทุกอย่างมีทางออกเสมอ เนาะเพราะบอกบางครั้งนะคะ เนี่ยที่หนูให้ในการคำนวณทุกครั้งเนี่ยพี่อาจจะคิดว่า หนูได้อะไรนะคะเขาบอกว่าบางครั้งนะคะเราไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องคิดว่านะคะสิ่งที่เราได้ทำเราจะได้อะไรนะคะสิ่งที่หนูทำเนี่ยหนูจะได้อะไรไม่ต้องคิดนะคะเพราะว่าแต่เมื่อเราทำแล้วมันมีความสุขนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจมันก็คือกำลังของชีวิตนะคะ เนาะการทำอะไรไม่จำเป็นต้องให้ สิ่งไม่ต้องขอสิ่งตอบแทนจากเขานะคะแค่ทำให้เขามีความสุขทำให้เขามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตและก้าวต่อไปในทุกวันนะคะพวกเราก็มีความสุขแล้วความสุขเราอยู่แค่ตรงนั้นเอง นะคะพี่ๆได้กันพวกเราก็มีความสุขพี่ๆไม่ได้กันพวกเราก็สู้ต่อไป สู้นะคะสู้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 ทุกวันอยู่แล้วนะคะวันนี้มาเลยเราเริ่มการคำนวณเจอกันหน้าค่าตากันกระดิ่งแจ้งเตือนปุ้งปังปุ้งปังนะคะไม่ต้องแปลกใจเตรียมสมุดปากกามารอกันไว้นะคะน้องเอ๋ก็จะพูดไปนะคะแล้วจดไปพร้อมกันทำให้ด้วยใจดูไปด้วยกันรับชมแบบจุๆใจเลยนะคะกับการคำนวณ5คำนวณนี้เตรียมจดเลยค่ะ สำหรับแนวทางแรกคือลาวสตาร์นะคะผลออก725ล่างออก49ซึ่งเข้าวิ่งรู้นะคะ2มานะเจาะไม่เข้าต้องขออภัยนะคะเนาะช่วงนี้ปรบมือกันไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะช่วงนี้นะก็สู้ๆสู้ๆแทนแล้วกันนะตบมือกันไม่ไหวแต่ขอให้สู้ๆแทนแล้วกันค่ะ สำหรับเมื่อวานเข้าวิ่งรู้2เนาะเรามาต่อเลยวันที่29ธันวาคม2563นะคะลาวสตาร์เด่น5ลอง6เน้น53 54 59ลอง65 64 67กัน50 69 956 753 164ต่อกันนะคะสำหรับเราจำปาสักนะคะผลเมื่อวานออก082ล่างออก17ซึ่งเข้าวิ่งรู้นะคะ7มานะ8มานะ2เด้งนะเจาะอีกเน้นๆนะ71แล้วก็เจาะเน้นๆกันไปเลยนะคะ82ตรงๆเลยนะคะปรบมือสิคะรออะไรเด้งบนและเด้งล่างนับเอากี่เด้งนะคะนับไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆเมื่อวานนะรวยมากนะคะสำหรับเราจำปาสักนะแล้วก็ลาวนะมาแล้วเมื่อวานเนาะซึ่งวิ่งเข้ารูทนะเด้งบนล่างเหมือนกันนะเจาะไม่เข้านะคะยินดีด้วยนะคะต่อเลยสำหรับวันที่9แนวทางวันที่29ธันวานะลาวจำปาสักนะคะเด่น3ลอง4เน้น32 37 38ลอง43 45 46กัน39 47 746 832 634สำหรับฮานอยพิเศษนะคะเมื่อวานออก575ล่างออก45เมื่อวานหลุดเนาะต่อเลยค่ะสำหรับที่9ฮานอยพิเศษเด่น0รอง9เน้น0 07 05 01ลอง91 90 98กัน08 95 907 905 901สำหรับฮานอยนะธรรมดาเมื่อวานออก690เล่า23เมื่อวานหลุดเหมือนกันนะคะวันหลุดยาวเลยสำหรับฮานอย VP ฮานอยธรรมดาแต่วันนี้เราจะสู้แล้วลุยไปด้วยกันนะคะใครพร้อมจะลุยไหมยกมือขอเสียงกดหัวใจรัวๆนะคะใต้ล่างหน่อยกดแบบไม่มีอะไรจะกดก็ไม่ต้องขอบคุณก็ได้ค่ะกดหัวใจมานะคะเพื่อเป็นกำลังใจก็พอแล้วนะคะแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ลุยกันต่อสำหรับฮานอย VP ฮานอยธรรมดาประจำวันที่29นะคะเด่น7รอง8เน้น72 73 76ลอง87 82 89กัน79 83 872 473 376ต่อนะคะสำหรับที่8ฮานอย VP 894เล่า13ซึ่งวันหลุดนะคะอีกเช่นเคย เนาะก็วันที่9นะ ฮานอย VP เด่น3ลอง4เน้น32 37 38ลอง43 45 46กัน39 40 6 3 4 9 3 7 2 3 8นะคะจากการคำนวณเมื่อวานเนาะก็เข้า2นะ2จาก5การคำนวณเข้าแค่2นะคือเข้าลาวสตาร์และลาวจำปาสักก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะชื่นชอบอะไรก็ สามารถตามกันได้เลยนะคะก็เป็นแนวทางเนาะก็อย่างที่บอกเสมอแล้วค่ะมีสติทุกครั้งในการรับชมเพราะว่าเราเป็นแค่แนวทางนะคะซึ่งไม่รู้เหมือนกันเลขจากอะไรทำทุกวันทำเต็มที่ขอให้พี่ๆมั่นใจ เป็นพอนะคะเขาเรียกว่า อยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะอย่าหวังมากมายนะมองพวกเราเป็นแค่แนวทางแล้วก็ให้พี่ๆทุกท่านคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจปรารถนาขอให้มีเงินมีทองนะขอให้ผ่านปัญหาและอุปสรรคนะคะขอให้แบบว่า คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทุกอย่างก็จะ perfect และสมบูรณ์ที่สุดนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ